ลีกอิตาลีนะครับ มีปัญหาเรื่อง การเงินเยอะหลายทีมมากๆเลยนะครับ เล่นมาประมาณ สิบสาม ฤดูกาล ข่าวเรื่อง Financial นี่ขึ้นมาบ่อยมากแล้วครับนี่ฮะโตริโนอย่างนี้ ไอ้ คาสเตนฟันโกอย่างเงี้ยทีม Lower League อย่างเงี้ย นี่นะฮะ bankrupt นะฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะ โตริโนอยู่ซีรีส์ ซี หนึ่ง เอ นะฮะ นี่นะ bankrupt เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน ทีละทีมนิดนึง มันจะ มีเยอะมากเลยหลายทีมเลยนะครับ ขึ้นมาบ่อยมากข่าว เลโก้ นี่นะฮะ มอนซ่ากับ bankrupt นะฮะล้มละลายนะครับ หมายความว่าล้มละลายนะครับ นี่นะรีมินี่ก็ล้มละลาย โตริโนไปแล้วล้มละลาย เทรวิโซก็ล้มละลายนะครับ อ่ะกดไม่ติดแบบนึง อ่ะเรามาดูซีรีส์ ซี หนึ่ง บี เปสคาร่าล้มละลาย อันซาโซอันซาโนล้มละลาย คร่าวๆนะครับแค่สองลีกพอ นี่ไม่ได้นับนะครับล้มละลายกี่ทีมมันก็น่าจะเกินสิบทีมแล้วนะฮะ ซูมเลยเลยกันปาเลโมอ้าวปาเลโมก็ล้มละลายนะฮะเนี่ย เปสคาร่าก็ล้มละลาย ขออีกลีกหนึ่งแล้วกัน ซีรีส์ บี จะมีไหมซีรีส์ บี โอ้แอสโคลีก็ล้มละลายนะครับ เคียโว เคียโวก็ล้มละลาย ซีรีส์บียังมีล้มละลายคิดดู ไหนๆก็ไหนๆแล้วไล่ดูเลย ใกล้จบแล้วอีกนิดนึง สปอร์ โอเค ซีรีส์เอไม่ดูแล้วกันนะครับ ก็ถือว่า ลีกอิตาลีเนี่ย เป็นลีกที่ มีปัญหา เรื่อง ทีมล้มละลาย เยอะมากๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าท้าทายมากนะถ้าใครอยากจะลองเล่นดู เล่นทีมล้มละลาย แล้วก็ ปั้นให้ประสบความสำเร็จ ปั้นให้รวย ก็ถือว่าจะสนุก ไปอีกรูปแบบนึงนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ลีกอิตาลี ลีกที่มีปัญหาเรื่อง อ่า ลีกที่มีทีมมีปัญหาเรื่องทางการเงินล้มละลายเยอะมากๆครับผม